วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาหารวันนี้ เมนูเช้า ข้าวต้มปลา เมนูเพล ขนมจีนน้ำยาป่า ผัดพริกถั่วฝักยาว ขออนุโมทนากับท่านทานบดี คือบริษัทแลคตาซอยจำกัด ที่ได้ร่วมถวายน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ลัง กัลยาณมิตรมาลี แดงและครอบครัวจากฟลอริดา วัดพระธรรมกายปาล์มบีช สหรัฐอเมริกา ที่ได้ร่วมถวายขนมปังโกเบตชนิด ยี่สิบ แผ่นต่อหนึ่งปอนด์ จำนวน สี่สิบสาม ปอนด์ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กัลยาณมิตรชิระกัญญา เจนจิรวัฒนา ที่ได้ร่วมบุญข้าวสารเหนียว สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม และข้าวหอมมะลิ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม จ่าสิบเอกสุพัฒน์คุ้มทรัพย์ และครอบครัวที่ถวายผักรวมจำนวน สามร้อย กิโลกรัม รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขาภลปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ